โอ้อันนี้คือเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์อะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยล่ะครับทุกคนว้ายว้ายว้ายทุกคน ขึ้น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 เฮ้ยปอขึ้นมาแล้วมันคืออุโมงค์สายลุงนะคะทุกคนไปแล้วไปแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
Damn.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปอโคนี่คนเดิมนะคะแล้วก็เกม Sakura School Simulator นะคะ เอาละค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกนะคะที่ว่าเราเนี่ยมาครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยปอจะไม่ค่อยเอาน้องหมาน้องแมวมาออกกล้องด้วยนะคะเพราะว่าเกะกะนะคะทุกคน โอ้ อย่าน้อยใจไปเลยนะจ๊ะเจ้าหมาเจ้าแมวนะคะทุกคนเอาละค่ะวันนี้นะคะปอก็มีภารกิจอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวปอนะคะก็จะพาครอบครัวหรรษานะคะไป เล่นกันนะคะวันนี้นะคะปอก็ไปเจอ ID หนึ่งมาค่ะซึ่ง ID นี้นะคะเป็น ID ที่ทำให้แมปของซากุระนะคะเป็นถนนสีเรนโบว์ค่ะใช่แล้วก็คือว่าเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะไปตะลุยด่านกันนะคะเพื่อเอาตัวรอดนะคะในการเล่นเนี่ยเรานะคะก็จะอยู่บนรถนะคะแล้วก็ใช้รถนี่แหละค่ะทำการผ่านด่านไปนะคะทุกคนเป็นไงน่าตื่นเต้นไหมล่ะจ๊ะที่รักคะคุณพร้อมไหมคะอ๋อผมพร้อมมากๆเลยค่ะพี่รักดีมากเลยค่ะแต่ว่าในการขับรถเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนขับเองนะคะคุณเจ้าตูบเธอพร้อมไหม พร้อมครับเจ้านายสำหรับชื่อของน้องหมาน้องแมวนะคะน้องแมวของเรานะคะก็มีชื่อว่าน้องชานมเนาะแล้วก็ส่วนน้องหมานะคะปอก็ได้คิดชื่อมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะให้น้องหมาชื่อว่าน้องปีโป้นะคะทุกคนน้องปีโป้ เป็นไงน่ารักปะน่ารักแหละปีโป้เนี่ยเป็นขนมที่ปอเนี่ยชอบกินมากๆมากๆเลยนะคะก็เลยขอเป็นชื่อปีโป้แล้วกันเนาะน้องปีโป้หนูพร้อมใช่ไหมลูกเฮ้าเฮ้าพร้อมแล้วครับมัมมี่แล้วน้องชานมล่ะคะพร้อมไหมลูกเมียวหนูพร้อมเสมอนะครับมัมมี่เอาล่ะในเมื่อถ้าลูกๆแล้วก็แฟนเนี่ยพร้อมแล้วนะคะเราก็จะไปลุยกันเลยนะคะผมเอาล่ะครับเอาที่รักว่าแต่รถคุณหายไปไหนล่ะคะอย่าบอกนะคะว่าพ่อคุณเอาไปน่ะใช่แล้วที่รักพ่อเอาไปน่ะผมน่ะก็เลยไม่มีรถขับเลยน่ะเอาแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะไปยังไงล่ะคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวไปรถฉันก็ได้นะคะเฮ้ย เราเนี่ยก็มีรถเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนคือว่าเดี๋ยวเราเนี่ย จะเอารถนะคะไปเปลี่ยนสีด้วยนะคะทุกคนแล้วน้องหมาล่ะน้องหมาขึ้นมาแล้วนี่ครบคันเลยจ้า เอาละค่ะปอขออนุญาตนะคะไปเปลี่ยนสีรถก่อนแล้วกันนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาในธีมสีอะไรดีนะเอาเป็นสี ม่วงดีไหมหรือว่าจะเป็นสีแดงดีค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปอชอบสีแดงมากๆเลยอ่ะมันอินนะคะทุกคน สวัสดีค่ะช่างพอดีว่าฉันน่ะจะมาเปลี่ยนสีรถนะคะเชิญเลยครับงั้นก็โอเคเลยค่ะทุกคนปรึ๊บ เอาล่ะเอาเป็นสีไหนดีนะคะทุกคนสีเขียวก็สวยนะคะเนี่ยจะเป็นสีเขียวสีชมพูอะไรก็แล้วแต่นะคะคือก็ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ปอขอเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะคะนี่ทุกคนเราได้รถสีแดงมาแล้วจ้าแล้วก็อันดับต่อไปคือมาใส่ ID กันค่ะ ID นี้นะคะใครที่อยากจะลองมาเล่นดูก็สามารถนะคะพิมพ์เลข ID นะคะตามปอได้เลยนะจ๊ะปึ๊บ นี่มาแล้วจ้ามาแล้วอุ้ยตื่นเต้นน่ะคือแบบอยากเห็นแล้วว่าทุกคนอุ้ยอยู่ไหนอะโอเคค่ะสำหรับการเดินทางก็อยู่ที่500กว่าเมตรเลยนะจ๊ะก็ถือว่าไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะอุ้ยนั่นไงเราเจอแล้วนั่นไงเห็นไหมสีรุ้งมาเชียวโอ้โห อุ้ยสวยมากเลยอะเอ๊ะ อ๋อนี่ไงเราเจอทางขึ้นแล้วนะคะทุกคน เอาละนะทุกคนปลื้มทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับงั้นก็ไปลุยกันอะ เอาทุกคนสวยแล้วทำไงดี ทำยังไงดีทุกคนโอ้ยที่รักฉันขอโทษ คือ <laughs> โอ้ยตอนนี้คือแบบว่ารถเนี่ยมันติดแงกอยู่ตรงนี้แล้วว่าทำยังไงดีล่ะคะทุกคนค่ะ เซ็งเลยอ่ะไปจ้าไปจ้าไปจ้าอันนี้คือปอก็มาเริ่มใหม่นะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่พลาดแล้วนะจ๊ะ <laughs> เมื่อกี้คือปอโคตรบื้อเลยนะคะทุกคนอุ้ยดูสิด่านโคตรสวยเลยอ่ะสวยไหม ว้าวเพื่อนๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับ งั้นก็ไปลุยกันเลยจ้าอุ้ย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 ก็คือว่าเราเนี่ยต้องอย่าขับชนนะคะทุกคนเราจะผ่านมันไปได้ไหมก็ต้องมารอดูกันนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะฉันน่ะเก่งอยู่แล้วแหละอุ้ยข้างหน้าคือมีไฟด้วยนะครับ โอ้ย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  นี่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 วิแล้วเราต้องไปทางไหนต่อคะเนี่ยทุกคน โอเค โอ้ อันนี้คือเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์อะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยล่ะครับทุกคนว้ายว้ายว้ายทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปยังไงต่อล่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง ก็คือต้องไปทางนี้ต่อเลยนะจ๊ะโอ้โหทุกคนบอกว่านะแบบนี้เนี่ยสงสัยนะคะรถเนี่ยจะพังก่อนหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่า ตะกุตะกะเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ย เอาล่ะลุย โอ้โห ทุกคนอันนี้คือแบบ ทุกคนมันไม่ขึ้นอ่ะเอา แล้วแบบนี้เราจะไปยังไงคะมันไหลอ่ะมันไหลอ่ะดูสิปื้ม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 โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยมันไปไม่ได้โอ้ยรถจะพังก่อนไหมเนี่ยทุกคน เอ้ยทำไงดี ตอนนี้คือเรากำลังติดแงกนะครับทุกคนเอ้ยหูยมันเป็นด่านที่แบบค่อนข้างยากเลยนะคะเนี่ยหูยมันเป็นทางที่แบบว่า ถ้าเป็นคนน่ะก็คือแบบไปได้นะแต่ว่าถ้าเป็นรถน่ะมันไปไม่ได้นะคะเพราะว่าทางอ่ะมันสูงเกินไปนะคะรถเนี่ยมันขึ้นไม่ไหวนะคะเพื่อนๆเราขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้นะคะเอ้ยขึ้นไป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  ขึ้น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 ไป โอ้ my god เราขึ้นไปไม่ได้อ่ะทุกคนทำไงดีมันต้องใช้ความสามารถในการเร่งเครื่องขึ้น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 เฮ้ยปอขึ้นมาแล้วปอขึ้นมาแล้วเอ้าแล้วมันก็ไหลแล้วมันก็ไหลโอ้โห โอ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะไปยังไงคะเนี่ยดูสิมันสูงมากๆเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีล่ะคะงั้นเราเนี่ยจะมาเอารถคันใหม่ตรงนี้แล้วกันนะคะมันน่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ คือมันยากมากเลยอะมันขึ้นไม่ได้นะดูสิมันสูงมาก my god โอเคโอเคโอเคงั้นปอขอมาเริ่มตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนเราจะมาทำการนะคะเสกรถกันเนาะเอาเป็นรถ4ที่นั่งนะคะน่าจะดีที่สุดแล้วนะคะเอ้ยหรือว่าจะเป็นจักรยานดีไหมล่ะ ก็น่าสนใจนะคะถ้าเป็นจักรยานเนาะไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาเอาเป็นคันนี้แล้วกันเนาะมาเลยมาเลยขึ้นมาเลยจ้ะลูกๆนี่คันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะจ๊ะไปจ้าไปจ้าโอ้โหโอ้โห ด่านนี้นะคะบอกเลยว่าก็อู้หู ยาฮูโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเกือบคว่ำนี่แล้วเราก็ขับมาตรงนี้เลยจ้าปังปังปังขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยโอ้ยชนชนชนโอ้ยเออตอนนี้นะคะ รถเนี่ยจะระเบิดแล้วจ้าเดี๋ยว รถจะพังแล้วจ้าทุกคนนี่นี่นี่ปึ๊บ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 อุ้ยนี่มันอุโมงค์ ทุกคนเรามาถึงอุโมงค์แล้วค่ะอันนี้เนี่ยมันคืออุโมงค์สายรุ้งนะคะทุกคนไปแล้วไปแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้นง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 นโอ้ยโอ้ยขึ้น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 มันขึ้นบ่ได้หัวใจขอสารภาพ ทุกคนคือมันขึ้นยากมาก ไปไปขึ้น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 ไปไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด โอ้ยที่รักมันสูงมากๆเลยอะแล้วเราเนี่ยจะไปยังไงคะเนี่ยทุกคน โอ้ยแต่ปอเนี่ยอยากเห็นว่าข้างบนนะคะมันเป็นอะไรนะจ๊ะงั้นก็ไปค่ะ อุ๊ยพอเราขึ้นมาที่ด้านบนนะคะก็จะมีป้ายเขียนว่าคุณชนะนะคะแล้วก็จะมีเงินมีทองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแปลว่าอุ้ยถ้าเราขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเราจะได้เงินรางวัลด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสูงเลยสูงมากๆเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาเพื่อนๆนะคะมาตะลุยด่านถนนเรนโบว์จ้าก็บอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยขับรถเซียนๆนะคะก็มาลองดูได้เลยนะจ๊ะแต่ปอเนี่ยขับรถไม่เก่งเลยนะจ๊ะ แต่ว่าด่านนะสวยเนาะคือแบบว่าเป็นสีรุ้งเลยนะจ๊ะเอาละค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน